มันเป็นหยัง
มันสิดับ
อืม
บาดนี่
ป้าถู
มีหอดไข่
อือ โอ้ยบ่ปุ๋ยก่อย
แฟนครับสมองสบองครับกินก้อยปลานิลนำกันครับก้อยปลานิลใส่มดแดงมดแดงมัน สวัสดีครับสวัสดีตองสีเทียงเทียงเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่ อ้าวมานี่ป้าพี่ป้าน้องครับยังเอ้ยยายสู้คุณสุขคนครับพี่น้องมานี่ ครบรอบปีหนึ่งครับมานี่อ้าวมาฉลองมาเยตู้ครับเป็นว่าเป็นพานว่าพานครับผู้ลังคนว่าซีเมียนางเนาะพี่น้องครบรอบปีอ่ามาลุ้นกันครับบุ้ยปิดเลี้ยงสายลายให้ก็ไม่ค่าปลาแดกพี่น้องไอ้บาทเลย
แล้วว่าสิตามสิสั่งไอ้ออเดอร์เขาสั่งเลยสิใส่ส่งไปส่งไปสิดิ
นี่
หนึ่งปีที่รอควายคือปลาแดกเมตู้ที่เฮ็ดเล่าเฮ็ด
เท่าเท่าตักลงตักลงให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
อืม
โหคือแดงของตรงนี้เถอะมีตู้
อืมบ่ทันได้ปรุงเด้
ว้าเนี่ย
แม่น
ท่านนี่ปรุง
แม่นบ่ทันได้ปรุง
โตงามบ่มีตู้
ว้าแดงองค์ตรงเลย
ตักให้พี่น้องเบิ่งนะ
อือของแท้
โอ้เป็น
โอ้ห้ำ
เป็นเป็นแล้วเด้เนาะ
เป็นเป็น เป็นเป็นชิมเหมือนกันนะ
ซี่มึงนะ
เป็นไดไฟรุ่น
เข้มบ่
โอ้ยได้การเลยเข้ม
ห่วยปลาแดกบ่เข้มจะสิวางเลยละพี่น้อง
<laughs> แดกว่าเข้มเจ้าสิให้เม็ดจังไดไฟรุ่น
เบ้
โอ้ผ่านอยู่หรอมีตัว
ย
หืม
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ปะนะพี่น้องไฟรุ่นว่า
ตัวแดงงามเอิดหัวปกคอ
อ่า คุณพี่น้องเอ
คิงลง้สิงเลงดิน
ยหัวปลาคอก็มี
ของแท้อีหลี
มาตัวอันตัดหัวใส่ปาดของเทียตัวนี้ไหม
แม่น
พูดแล้ว
แม่
มึงแดงตรงๆแสดงว่ามีตัวเฮ็ดสีเฮ็ดผ่านอยู่ดอกพี่น้อง
มันนั่นหันว่าผ่านแสดงว่ามันเน่าเลยเนาะพี่รุ่นเนาะ
อืม
เป็นแม่นเป็นแล้วปีหนึ่งแล้ว
แม่น อันหมู่กกกล้วยกกเผาคือสิบ่ได้เอาไปถมใส่ดอกเพราะมัน
อันนี้ ฮึ
เป็นอยู่
ผ่านอยู่เป็นอยู่ก็สิของแท้ก็ต้องมีหนอนแน่นี่คือปลาแดกของแท้ครับ
แม่นธรรมดาแหละปลาแดกมัน
อืมแม่น
บ่มีเด้ล่ะ
ต้องมีนอนพี่น้องเอ้ย
แต่มีแน่เล็กน้อยก็ธรรมดานี่ละมันยัง
ที่ว่า
มันยังได้บรรยากาศมันยังได้ของแท้
แฟนครับอยากเบิ่งมีตู้ว่าเป็นมีตู้เฮ็ดปลาแดกไว้สิเป็นบ่เนาะสิว่าถ้าปี
ดีนะ
ไป
กายถ้าไปสาสางปีกายมามีตู้นี่
แม่น
ไปสาปลาบ่ได้บ่เห็นมีตัวยักเที่ยบ่ว่า
รอบปี
นะ
อ้าวเราไปไสว่าติที่เที่ยเรามาคั่วปลาอยู่พี่
รอบ รอบปลา
เราอยากนำปลาแดกแล้ว
โอ้ตัวของสวยรวยสิเลยแข็งแกร่งจังดีตัวละมีตัว
ได้เห็นจักถังมีตู้
นี่ล่ะได้เท่านี้ล่ะ
ได้เท่านี้
แม่นปีไก่กับอยู่กับปุกปุ่นที่หาหกกับปุก
โอ้เนี่ยแกนดีดีเป็นตาสีกอยู่
แม่
กับปุก
แสดงว่าผ่านผ่าน
เป็นตาสีกเป็นตาสีกอยู่
เป็นเราได้ไปรุ่น
สีกมึง
เอาเยียบเริ่มสีเร็วเลยแม่นละจ้ะ
ของแท้มันต้องมีนอนด่างอย่างน้อยแหละพี่น้อง
มึงเนี่ย
แม่น
เนื้อแดงผ่านผ่านพี่รุ่นผ่าน
เลี้ยงวะ
แดง
แดงงามงาม ปะโทมีอยู่ตู้เห็ดคือตัวนี้งามอยู่
อืมซีมกันนะพี่รุ่น
เฮ็ดหยังสะอาดเลยเด้
บ่ซีมาท่านได้
เจ
อืม
ต้องกินกับข้าว
ต้องกินกับข้าว
มันเข้มคักบอกให้ยังไง
ไปแล้วซีมันก็ได้
<laughs>
ต้องเทียมกับบักม่วงแหมไปรุ่น
อืม
บักม่วงหน่อย
อืมเดี๋ยวกันมีตัวไอ้จอกหวง
ฮะ
เจ้าขวง
อื้อหือ
เอาก็ต้องไปเจ้าขวงแล้วเพราะว่าเจียก็มาตั้งบ้านเจ้าขวงพุ่นแหมพ่อรุ่น
<laughs> จังซี่แหละมันยังบ่เน่า แหมมันจังบ่เน่าเนาะจังซี่ละ
อืมมันก็ต้องไปบ้านเจ้าขวงตัว
จะใส่แกงแซ่บครับ
เนี่ยใช้แกงกับปุ่นเนาะ
อ่ะ
แม่น
เอฟ ซี สู่หม่องสู่บอนครับผู้ใดจากเบื้องจากรุ่นปลาแดกไม่ตู้แสดง
ตักกันอีกเพิ่นเด้อเท่าตักกันอีกตักใต้ๆไหม
ปีหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้
ใต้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 
ผ่านผ่านอู้หอมห่วยล่มมาพี่น้องเอ้ย
ด้วนใส่หน้ากันอยู่ตักกันพี่น้องเบิ่ง
อู้ปลาดุกก็มีตัวนี้
งามอยู่เมตัว
อืม
อ่ะไป
ส่วน อ่ะ
ให้อยู่เฮ็ดกินแต่เฮาบ่เฮ็ดปลาแดกด้วยล่ะ
ผ่าน ฮึ
ไปก้อยปลา
นี่นะปลา
ก้อยปลา
ก้อยปลา
อยากให้พี่น้องเบิ่งแตะโดนดอกว่าปุ๋ยของบ่มีผมมาเบิ่งให้
อืม
เออเบิ่งแล้วบัดนี้
เออ
เห็นแล้วติ
อ่ะนอนรับแล้วมีตู้บัดนี้ปลาแดกมีตู้ผ่านครับอุ้ม
หอมห่วยๆอยู่เมตัว ตาไปใส่แกงนี่เถอะ
เอาเมื่อจะเถอะกกเผาครับอันกกบักนัดพี่น้องเอ้ย
บ่พยรุ่นน่ะว่าแต่เสียนได้เอาใส่ต้นเผานี่แหม
จากก็คิดวางซั่นแหล้ว
เด้อ เพื่อนเราดีใจเรายิ้มมาเศร้าอยู่พี่น้องนอนรับบ่นอนมาแรงเลยพี่น้องเอ้ย
มันน่ะเป็นอยู่
ดีดมือตับๆเลยติ
แน่
มีแฟนคลับให้สูตรมา
เฮ็ดวางเลย
แม่
สองสามคนพุ่น
วางได
เพิ่นแม่นเพิ่นเพิ่นมีอันการฟ้องเจีย
ผองตัวผองติ เกียร์ถ้วยเกียร์ถ้วยนึงปลาแดก
แม่น
ปลาถ้วยหนึง
ปลาถ้วยนึงจังติ
เพิ่นเพิ่นอันลืมสูตรแล้ว แต่ว่าเพิ่นบอกแต่ปีกายนี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นสามสองบ่หึ
แม่นเอาสูตรของเพิ่นได้ล่ะแฟนคลับเพิ่นบอกมา
เตี้ย
เอาเป็ดเป็นไม่ตัววันนี้
เอาไปไป
ขอบคุณเด้อที่ให้สูตรมาจ้ะ
อืม
เอา
เข้มแน่นอนติ
<laughs>
แม่น
ตัวหนึ่งนอนบ่หลับ
นี่ ตื่นเดี๋ยวปะนมมาขอกาแฟว่ะ
กาแฟยังบ่ว่าติ
เอามาขออัน แขกตื่นก่อนแม่
อืม
แขกส่งกาแฟให้แม่
ปาโท
อ่ะแล้วแต่มัน
โอ้แล้วแต่สูงเพิ่น
แล้วแต่มัน
เดี๋ยวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เลย
นี่พี่น้องเสียเปล่า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เอาซีนออกเด้อพี่น้องไว้มื้อนี้
เอา
ก้อยปลานิลครับมื้อนี้เอาแต่ซีนออกก้อยต่อยครับ
เอาเนื้อออก
เอาขัดซี่มันไปต้มพี่น้องมานี่
กระดูกต้มจ้ะ
เออออกเฮ็ด
ต้มสด
อ่า มา
คือดีเนาะ
เนี่ยตั้งแต่หลังยาเฮ็ด อืม
ยายเผ็ด
อ่ะสวัสดีน้ำเนี่ย ดีจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะ
ก็สวัสดีในที่ขวัญมาก่อนไงปานนั้น
ถือขอดมาหอมพี่น้อง
อืม หาผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งครับพี่น้องวัยรุ่นกำลังขัวเขาขัวได้ปองแรงปองแรงอยู่คุณ
เดี๋ยวสิไปตำให้เล่าอยู่
อ่ะ พวกเนี้ย
นั่นเราเห็นแห้งขึ้นแห้ง
ขัวเขาขัวก้อย
แห้ง
ขึ้นเด้บ่ไปหาเล่าอะไร
ปลาพี่น้อง
สวัสดีแล้ว
ขัวไม่ไม่หอมหอม
อืม เราเอาปลาแดกอ่างมูแล้วก็มีตู้
ประแดกเปิดละเตี๋ย
เปิดแล้ว
เปิดเปิดแล้วงามครับ
เอา
อืม
ทั้งผู้เฮ็ดล่ะ
สีแดงองตรงอยู่
ซิมไป
ฮะ
ซิมไป
ที่มึงอยู่
อร่อย
แซ่บอยู่เด้
อร่อยนัว
นัวนัว แต่ว่ามีสีสีอยู่
เตี๋ย
ปูตัวแดง
บ่เป็นหยังดอกเฮาอันปรุงเอาไหม
เขาเอา
ตัวแดงตัวแกนดีดี
เอาบังนัดใส่
โอ้คืออยู่สันดอก
เฮาปรุงเอาไหมก็ได้ดอก
คืออยู่คืออยู่
บรรยากาศครับพี่น้องอยู่กลางทุ่งกลางทาเด้อพี่น้องไอ้บักม่วงเจ้าชู้ครับกำลังเริ่มสิเป็นหน่วยเป็นหน่วยครับพี่น้องมาเนี่ยเอาติดต่อสนใจผู้ใดอยากได้มาเอาไปอยู่ไปกินนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ท่านในไง
จับบ่ว่าซั่น
จับบ่เหลือดอก
เอาปุ้ยเย่จิบอก
มันหยังคือ
เอาน้ำใส่อันนั้นมาฉีดเด้อ
ใส่อีหยัง
บ่หาต้อยอันนั้นใส่ยาก
โอ้ยถ้าซ้ำนี่มันกระดกก็แห้งแล้ว
แม่น
อืม
จับอยู่ดอกบ่เหลียดอกฮอดปานนี้แล้ว จับจับเพิ่นว่าบ่เป็นตั้งเหงาหุ่นตัวในต้นเนี่ย
มันเปียงตีเคยตัวบ่เป็นเป็นตั้งเอาคือมีนี่ว่าตี
แม่นเด้อ เว้ยผลเป็นหน่วยอากหลากอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเป็นซ่อมดอกตอนนี้เป็นหน่วยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย ดอกม่วงเจ้าชู้ครับเวลาผู้เฒ่าเพิ่นมักอะ
น้อย กินกับเขาไว้กับเขาตี้
บายเข่าเนี่ยโอ ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
หอมห่วยห่วยซะตี
เฮ็ดเอาบีบในปูดออกซะแล้วดูดจุบจุบว่าผู้ว่าโคตรว่าอันนั่นน่ะลุกขอข้อไว้แล้วเด้เนี่ยธรรมดาเด้พี่น้อง
ตาเหลียกหลอกหล่อเด้ติ
ว้าย
ว่าสิว่าพี่น้องฟังอยู่
แม่หยังคือ
อันว่า หมู่ไปรุ่นหมู่ทีมงานไปสาปลาไหลนั่นนะ ได้มาสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโลนั่นนะ มือหนึ่งสิบเจ็ดกิโลกว่ามือสองมานี่สองกิโลกว่า ขายเบิดมิลลินก็บ่เป็นมิลลินแต่ว่าเหลือสามตัว
ว่าถ้าออม
ใบถาอ้อมใบแต่อยู่ที่กินบางเที่ยก็เฮ็ดกินก็มาก็ ผู้นั้นโตสองสามตัวไปต้มไปกินเลี้ยงก็แต่บ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินดอกแต่ว่าได้เงินมา สามพัน กว่าอยู่เด้อก็ได้เป็นเป็นทุนก็สิไปซื้อสาสางสาปลา
ต่อไปอีก
ไปมื้อเช้านี่ก็ไปซื้อมาไว้แล้วสาหนึงแล้ว พันสอง ยังสิพาพี่พาน้องไปสาดอก เดี๋ยวว่าไปจังได๋น้อได้จักบาทน้อบัด
คือบ่รายงาน
โอ้ขายดีครับกิโลละสองร้อย
พวกคู่กัน
หมูไปแท่งกับมันครับ ใกล้อยู่
สากได้หลายเด้อเถอะ
แม่นโอ้ยบ่วางแม่นถ้าเกิดมาก็ดิพ่อนี่แหละปลาไหล
ซั่นแหล้ว
อืมก็ขอบคุณเด้อที่เขาติดตามชมอันคลิปปลาไหลขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขัวขัวก้อนสิไหมก้อน
บ้างก่อนก็ได้ดอกมันคือยางอยู่ในข้างทางแล้วต่อเว้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่ทางนี่เลยที
อ่า ค่าเจ้ามานำบ่
เอา
พาใหญ่ออกมาแล้ว
ข้าบ่ได้มาเด้นี่เด้ค่ะ
โอ้เตี้ย เอา
อืม
เอาเมื่อไหร่ก็จะกล้าที่เนี่ย
ห่วย สามสี่ค่าบ่ท่านน่ะก็ค่าทั้งนี้ก็ค่าพี่น้องเลย
เด็กครบยังวนไว้แต่มื้อเช้านี่
โอ้
อาเยพี่น้องโอ้
ว่างแผนเรามีตัวนี้
ครบทุกอย่าง
บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยห่ม
วางแผนร้านไว้แล้ว
กบบักม่วงไง
ค่าตะไคร้ร้านได้ครบอย่างแล้วล่ะบักนาวบักพริกบักแบบ
แตง
ผักชีกิน
บักอื้อบักแฟงบ่
ผักชี แม่นมีครบอย่าง
แต่ว่าที่บอกอยู่ว่าเอาใบประกูดจักใบสองใบไหม
ทั่ว ใบบักหูดอ่ะ
แม่นมีบ่
เอาจักแล้วก็ได้คิดพอใบบักหูด
มาใส่ เกี๊ยวปลานิลกี่ปลานิล
พอจะพัก
อ่ะพี่น้องมาเนี่ยหั่นเอาแต่สีน้อยต่อยเด้อพี่น้อง
หั่นเอาจ้ะ
คัดซี่มัน
ก้อยก้อยปลานิลเราบ่ต้องฟักเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเฮ็ดสุกมันก็
เละเอง
มุนเอง
อืม
หั่นเอาเลยจ้ะ
บุญคัดซี่กันพี่น้อง คัดซี่ถ้าเป็น ต้มนะครับเป็นต้มน้ำซุปครับตั้งนั้นเป็นหัวเป็นกระดูก
ต้ม ต้มสดน้ำจ้ะ
บ่มีหมองทีมจักอันครับพี่น้องมาเนี่ยทีมแต่
แซ่บเด้ต้มหัวบาปุ๋ย
ขี้เกาไว้หัวยังอ่ะ
หัวปลานิล
ที่ หากำลังซอยกำลังซอยพี่น้องเนื้อขาวๆโอ้ได้หลายตัวไปตัวละ
อ่า แล้วละ
บัว อ่ะหั่นตะไคร้ครับพี่น้อง หั่นตะไคร้คาเด้อพี่น้องเลยจะลงหม้อครับ
ม้วนใบมันใส่พร้อม
พี่น้องมานี่ หม้อลงไฟเรียบร้อยครับตัวไว้ในเดียดปันไดครับบัดนี้ อันนี้คัดซี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่คัดซี่คัดซี่คัดซี่
สิไปเอาใบนะใส่อยู่
นะอันนี้ก็ คาครับพี่น้อง
แม่ลงลงลงเด้อ
คาตะไคร้ครับเดี๋ยวหม้อเดือดจากนั้นครับพี่น้องมื้อนี้
ตบเคียงก่อน
เจียเงี้ยใส่หรอ
เสียงปอกปอกทั้งพูดมันมีตู้ตำขอขวครับทั้งนี้แม่มันกินสิปิ้งปลาเข็งไงเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ละเก้าแสนหกแสน
โอ้บ่าวปุ๋ยมาเบิ่งให้แน่ละเอียดคักจังคัก มันสิถึกใจพญรุ่นบ่ซ้ำนี่
โบ้จะจีคือเสียงควายพัดกว้างไปขึ้นนำเขานำเขาแต่เนาะพี่น้องเอ้ย เอ
ว่าเบิ่งพญรุ่น
เสียง้
ย
พ่อเอาไว้
ค่อยๆยันๆนั่นบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วเพิ่นสิพ่อแล้วล่ะ
อ่า
พาตำนี่ว่าท่านพ่อกับเงินกับเงิน
มีอันนั้นใส่บ่ล่ะมีกระปุกใส่ไปั
คร บพี่น้องเอ้ย
นี่แม่บ่าวปุ๋ย
งามบ่ได้มีตู้
ได้แล้วเด้ งามคักพุ่น
ป่วนจะจีดังคอยก็เก้าพ่อกล่องมานำเขานำเขาเนาะ
ไว้เพิ่นน่ะ
อยากเลี้ยว
โอ้ยงามครับพี่น้องไอ้แจ้งไอ้แจ้งดีครับบาทเนี่ย
หอมห่วยห่วยเลย
ใส่ก้อยปลาครับเด้
เอ้
คักแนว
ย
บัดนี้เท่าแล้วเด้บัด
ห่วยเศร้าตัวกองออกแล้ว
เนี่ย
ฮึ
สิโคตรแล้วสิโคตรแล้ว
ตำใหม่ๆสิ มัน
ทำจ
พยรุ่นนะเบิ่งพยรุ่นตำนี่พ่อบ่
มีหม่องปิ้งบ่ เนี่ย
พ่อพ่อพ่อได้แล้วได้ซ้ำนั้นได้เลย
มีหม่องปิ้งบ่
อันเจ้าท่านไปใส่ไปทางพุ่นก็ได้ปุ๋ย
เดี๋ยวก็จะไปโอนกระปุกใส่อยู่
ท่านใส่ไปพุ่นละทาง
ป้าที่เขาสารถุงหนึ่ง
คอยว่าสิถือมาแล้วบ่ต้องไปเอาย่ำนั่นจังไปใส่กับปุกอยู่เถียงหน้า
หืม
ให้สันใส่ข้าต้นมานะ
โอ้เพิ่นว่า
เออ
มดแดง
หมดแดง
มันเป็นหยัง
มันสิดับ
อืม
อุ้ยบาดเนี่ย
เหนียวสันอยู่ห่มบ่เป็นหยังดอก
แม่น
คอยแง่เอา
ปาด
ป้าถู
มีหอดไข่
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ หลายครับ
อืม เอาเบาปุ๋ยก่อย
เดี๋ยวจะเข้าพี่น้อง
คุเละคุเละบาดกัน
หมดยอง
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
หลายก็บ่
หลายหลาย หมดแดงยอง พี่น้องมัน
พอแล้วปะ
หมดแดงยอง โอ้ยทำไงครับ นี่พี่น้อง สันหมดแดงใส่เรียบร้อยครับก้อยปลานิลเด้อพี่น้องเอ้ยท่านั้นแม่น้องไฟกำลังหั่นหอมครับ
หั่นหอมอันข่านี่เผาแล้วจ้ะ
มันมีบ่ล่ะอยู่เถียงนา
เผาแล้วห่วย
ฟักใส่
โอ้ยหมดแดงกำลังกัดเนื้อปลาครับพี่น้อง
ไปบ่นี้เนาะ
สีขาวอาฟ้าเลยว่าบัดนี้ พวกน่ะ
เดี๋ยวพอซิมหมดละ
โอ้ห่วย
ซิมติล่ะ
ซิมเลยว่าท่านปรุงด้วย
หมดแดง
ซิมหมดแดงก่อนติ ฮะ หาผสม เอาหมดแดงนี่ไปใส่ต้มปลานิลพี่น้อง ระวังเด้อ
ไปพี่น้อง
ไป
มันมีหลายๆนะเอาน้ำพี่น้อง
นี่ละ นี่ละพอดีมา
พอดีมา
อ๋อละปะนี่ หดลุงลวงเอาที่เด็ด
สุกเลยเด้ที่เด็ดที่ตัวไทยของแท้พี่น้อง
ทูไทยของแท้หอมห่วยห่วยแล้วมัน
หอม
ผักกระเดาพี่น้อง พ่อ
ลวก
เป็นใส่ปลาคอปลาเข็งนี่แหละ
อืม กินกับก้อยปลาที่เข้ากันคักปานยัง
แม่นแต่ว่าโดนไปนี่มันจะเป็นใส่เป็นปลากระเดิดมันสิบ่แซ่บ
อืมมันจะบ่เสียบบ่ติ
แม่นซุปเทาบ่นี่โอ้ยคัก
อยากจะบอกคือกันเลยแม่นบ่
ซุปคือ
บ่มีใบตองห่อบ่ทิศ
ฮะ
เจ็บเด้อ
ห่อใบตองบึบทีเดียวตัว
ไปตองบ่ได้เอามาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เจ้
เอานั่นดิอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเห็นอยู่ไหน
คือเอาใบตองม่วงนี่
กินดิบก็ได้ พี่น้องบาดนี้
ต่างคนต่างกันปรุง
เกียร์จักหน่อยจ้ะ
ลงไป
ชูรส
ลงไป
ชูรส
ซ้ำกระเหลี่ยมพี่น้องปลากระขาวเข้ากันมับ
พริกพี่น้อง
ข้าวคั่ว ใบบักหูด
นี่
ข้าวคั่วหอมๆ
ตำไม่ไม่ ผักซี่กิน
ปลา
น้ำปลาพี่น้อง
อย่าหลงความบอกกันเด้อจริง
อืม
<laughs>
จำบ่ลืม
เอ้าโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ขี่ปลานิ่นไปรุ่น
ใส่ปลานิ่นเนาะอันนี้เนาะ
พี่น้อง ข่า หอม ผักชีจีนจ้ะ หัวหอม ข้นบัดนี้พี่น้อง
อ่า
คนคนคนที
ข้นจ้ะข้น
มาเด้อแฟนครับสมองสบองครับกินก้อยปลานิลนำกันครับก้อยปลานิลใส่มดแดงมดแดงมัน คนคนชีตุเลตุเลตุเลจังหน่อย
เออโอ้ยหมดแรงกัดขา
อืม กัดขามาเกาเทิงซะเนาะ
หมดแดงกูจะมาปล่อยอยู่โอ้ยปลาลม
เอาซิมบัดนี้พี่น้องซิม
เอากินกันนะไปรุ่น
หมดกะกัด
คือหอมไม่ห่วยแต่
ทั้งนี้คือว่าคือกันนี่
แม่น้องไปซิมเลย
โอ้ ว่าท่านทำพี่น้องเลยกับสมมุตินะ
ต้มปลาเหลี่ยมติ
อืม
เออแซ่บ
เป็นไงคือว่าคักแท้
<laughs>
เป็นได้คือ หอมไม่ห่วยเลยพี่น้อง
แซ่บ
สมกับพอดี
อืม
รสชาติกับพอดี
ที่เด็ดของงาน เจ้า เจ้าขีปนิน
ขวมขวมมาให้หมดมาว่าหันนี่
ยังอยู่
อ่าตากไป
จานหอมเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยหอมไม่ห่วยพี่น้อง แก้วขีดปานนี้กระแดงองตรงต่ำปื้อๆให้ก็ บีงัวรถบาด
มาเด้อพี่น้องก้อยปลานิลจ้ะ
ซอยจูของได้ติ
เอา
มันซอสตะกขวดหอมครับ
ลาบกันนะพี่น้องเอา
ห่วยห่วยอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับบัดนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องบัดนี้
ผู้ใด
เที่ยวตาซีนพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดท่านได้วาบวาบก่อนเด้อยังเข้ามาบ่ติ
ฮึ ดื้อบักสวงด่างเข้าไปพี่น้อง คืนไม่ดิน
คุยจนลืมว่างแล้วเขาค้ำเขา
หาพี่น้องบัดนี้
เอ้ยในตู้เย็นไปเบิ่ง
ต้มปลาครับ
ต้มหัวปลานิลพี่น้อง
โอ้ต้มปลาใส่มดแดง
โอ้ฝั่งนี้
หมดแดงใส่ไปตัวไทย
โอ้ยของแท้หอม
เทเอาสะเทาปะปุ๋ย
เอาเดี๋ยวแต่เจ้าสิเฮ็ดนะ
อืม จังสีแล้ว
เอา
<laughs> ตำพี่น้องแล้ว
กลางขวบวันหนึ่ง โอ้มีตู้ลวกผักกระเดา
อันสดก็เอา ลวกก็เอาได้บ่ปุ๋ย
อ๋อเดี๋ยวจะสิเฮ็ดนะไปสิแซ่บจัดไป
อืม ทึ่งทึ่งสดทึ่งลวก
เอ
มามาพี่น้องมากินของกันมานี่
้ยปลาเข็งขนอน
เอาพักกับเราด้วยไหมเฮียนไหม
ฟาด เอาปลาเข็งตัวนั้นไปทางผุนน้ำเด้
ไปเข่งไง พูดไปเข่งทางพูดมีทางนี้ก็มีอยู่
อ พี่น้อง
มันนั่นคุยเกี่ยวกับก้อยปลามันนั่นคือ
เอาเอาเบิ่งกันนะ
สิบ่คักผดที่สนุก
ไปเคียงกันบืนขึ้นโน่นตัว
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เกี่ยวนี่ว่ามันขมคักเลยเด้
สิต้มพี่น้องเลย
บัว เอาก้อยเอ้ย
คุย
อันตุ้มอันลาบ
ตุ่มคำเย็นๆมันเดือดเตียง
อ่ำเอา
มามา
มัมมัม
อืม
มา
สุดยอด
ครับพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ออกมาแล้วบัดนี้
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำ
หอมข้าวคั่วเนาะหอมไม่ไหม้นะ
เอาเอามา
กัน
ก้อยปลาแซ่บ
ต้มก็แซ่บ
มาแปะ นั่งน้ำกันเนาะเนาะ ฮะ
ต้มปลาใส่มดแดงแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
อย่าไปละ
แฟนคลับตุหมองตุบอนล่ะ
หอมหอม
เนี่ยก็มานั่งนับกันอย่าไปอย่าไป นั่งนับกันเนาะ
กาแฟมาพี่หาพลอยลูกมามา
อันนี้เขาบอกออกจากหีบ อย่างบ่อยู่เลยเลย
มาเด้อแม่บัวศรีแม่บัวลี่อั่นที่อยู่ประเทศเยอรมันแม่ว่า
เนี่ย ที่วันแม่บัวสีพรหมพิลา
บ่ เพิ่นโทรมาหาบอกป้าปุ๋ยแม่เด้อเบิ่งอยู่ประจำมั้ง
อืม
ขอบคุณอะไรด้วยแม่ครับ
เพิ่นไปอยู่อั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นนะ
ประเทศเยอรมันเพิ่นอยู่เสดภูมิแม่บ้านเพิ่น
โอเคเดี๋ยว
งานอยู่เสดภูมิ
ใกล้ๆต้น
อยู่ไกลปานใดเสดภูมิ
อืมฝากเหรียญไปแน่นี่
อยู่ในเอสละ
แซ่บครับพี่น้องเลย อุ่นเอียงก็อยากนำ
เจ้าเจ้าฉีปลาคมดีเถอะ
โอ้ห่อนห่อนเออ
รูปมาแข่งคักเด้อ
เนาะ
แม่
กินกับ แข้งกับ ก้อยปลา แซ่บ
กล้าบ่เคี้ยแหละได้บ่แข็งพี่น้อง
แต่น่าแซ่บ
อ๋อ คือวางสั่น
ซ่องบ่เคี้ยแหละค่ะ
เจ้าก็ได้
พอใส่ซองผิดบ่
สงสัยผู้กวากเมา
คืออยู่ ใส่เพื่อนเนาะ
งำ
ปลูกแล้วเป็นบักแข้ง
แม่
อืมกล้าเอา
กินก้อยปลากันบ่มี ใส่แก้วปลานี่เหนียวซะบ่บอกตัว
ปลากระเดากับ ลาบปลาแซ่บ
แต่บัก แต่บักพริกก็เป็นบักอื้อให้เกียนนะ
อืม
กล้าบ่ได้ก็มีแต่บักพริกอยู่
มันก็แซ่บอยู่แต่ปลากระเดาต้นนี้ก็ได้
ห่วยไปเอาไปเอาบ่อึด เขาให้กินข้ามไงเขาอ่ะมันเป็นไงไว้ กินข้าวผักกับแกม น้ำลงไป
ให้กินแตะกับดิ
นะ
เนื้อจึงเข้า
เขา
มันสิบ่เบิดเลยเนี่ย
บ่หมด
เราสิยิ้มจังกินข้าว
อืม
มื้อนั้นไปกินอันน้ำ ก็ ง่ายยงอีนี่กูไม่กินเขาก็มันติด
สาวปลาอย่างเดียวเลยที
อืม
ปลาแซ่บเนาะ
เด้อพ่อเอียดแม่ต้อน
ไปกินย่างปลานะ อ๋อแซ่บดี
ปลาก็เอียดก็กิน
กินข้าวน้ำลูก
กินนั่น ใส่ปลาคอ
ว่าว่าเมื่อได้คืนจากอีกเราโซ่เอิญมีอีกสาหนึ่งอยู่นะ
นี่นี่อีกจานหนึ่ง
ไม่อีกสาหนึ่ง
ว่าบอกมันครับ
ไปไว้เนี่ยล่ะรอ
ไปตู้ไทยหอมดีตลอด
แม่นอยู่
เนี่ยอืมเขา
ของแซ่บ
หอมข้อบาบาไปเลย
เด้อมีตู้ปีไปเจ๋งไง
ขอสั่น
แซ่บกัน
แม่แนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้อง
แซ่บก้อยปลา
เด้อพอน้องไผ <laughs> คืออยู่ลุงกูดีว่าเด้
เพิ่นเอิ้นก็สิครับ
อัน
อัน
แม่น้องไผเบิ่นก็ยังเกี่ยวลุงกูดีว่าเด้
บ่แม่นดอกล้านย่านเราอยากนำ
สายนะ สายหนาเอียอยู่เลย
เราบ่อึดกินดอกแม่นรับมักลาบปลา
เต็มท้อง
ปลาเราบ่อึดดอก
แม่มาละคมนี่มาจะคือว่าแจ้งจัน คือว่าอยู่
น่าหาปลาจริงอ่ะ
ช่วงนี้เราไป เราหยุดงานเราไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
เอาตัวอย่างตัวแนวอย่าง ปลาหนองไผ่
บ่เห็นสั่นก็บ่ได้แล้ว
เพิ่นเอิ้นเราไปซอย เราก็ไป
บ่เห็นสั่นบ่ได้เพราะว่ามันสิบ่ท่าน ลูกเรียนเนาะ
เป็นป้าไปเฮ็ดหยังเราไปหมดว่าแต่ได้เงินพี่น้อง
เอิ้นหยัง
งานก่อสร้างปิด
เอิ้นหยังไปหมด
ถือถุงปุ๋ยไปหาน้ำทางเลยบัดนี้โอ้ยใจครับ
เจ็บของห่าง
เอาของห้างก็เอาพี่น้อง
อืม
ของห่างแล้วก็เจ็บ
ขายน้ำทาง
แต่ว่าดีเด้อเฮ็ดงานบริสุทธิ์นี่มันมันสำบายใจเด้
งานสุจริต
เออเออแม่นอยู่เว้ยบ่ผิดพี่น้อง
งานบริสุทธิ์
<laughs> เอาบริสุทธิ์คือกันล่ะอ๋อ
งานสุจริต
บ่ผิดบ่ไม่ก็ได้ตรงนั้น
ได้คือกันพี่น้อง
อืม
มันคือพุทธอง
บริสุทธิ์ด้วยกัน
มันแม่นบ่ล่ะ
แต่ก่อน
ห้วยหมาถอยไปลูกถอยถอย
เอาไปก่อน
ไฟลงไปเนี่ย
อืม
เอาไปขายได้เทื่อละเจ็ดแปด
อืมอืม
ไปดันกินไปไป
ร้อย
ครับตั้งใจคือบ่มา
ถอยกันชกไว้ถอยลูกถอยกัน
งบ
พี่พี่พี่ข้างพี่
ลาบปลา
นู่นไป
อืม
แน่
ยังอยากกันลูก
ของดัง
ลูกเต่ารอบมา
ไปกันทุกคนเลี้ยงแท้ละหน้า
อืม
เดี๋ยวแท้ไปอยู่พุ่นก่อนไป
มาหมดมาหมด อืม
ไปเนี่ยไป
มาหมด
แต่ว่าก็อยู่อย่างนี้เลย
เงินกลับก่อน
เอาไหมบ๊อบเปิ้ลฝากพี่ฝากน้อง
ยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับพี่รอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับอิสานมาน้อยครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ก้อยปลาต้มปลาปิ้งปลาเค็งโอ้ยสายปลาพี่น้องแซ่บฮะผู้ใดตาบอดในมือตาได้ครับยางบ่ได้ก็ให้แล่นหันเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดขาขางอขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดโลกเก่าโลกสิบสิบเอ็ดสิบสองคอยช่วงให้เศร้าครับสวัสดีไหมครับโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า